กินได้
ตัวเลย
อันนี้ตากไอ้ก็อยากตากได้นี่
จากบ้านธรรมดาไอ้นี่
ตากขวด ผลงานจะทากดูดเลือด
นี่ปลา ป้าอะไรนี่
ดูแล้วเนี่ย
เออ
สวัสดีครับวันนี้ เที่ยวไม่แลวันนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว น้ำราบนะครับ ป่าต้นน้ำของจังหวัดพัทลุงนะครับ อยู่ที่ ตำบลกงหราอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ เที่ยวไม่แลวันนะครับวันนี้ จะพามาเที่ยวน้ำราบนะครับผม เป็นป่าต้นน้ำ เป็นแหล่งต้นน้ำของจังหวัดพัทลุงนะครับแหล่งได้ทีเดียวนะครับผม ทีนี้ก็เป็นป่า ดิบจืนนะครับของปากใต้ของพัทลุง อยู่ติดเทือกเขาบรรทัดนะครับทริปนี้ก็มากัน1 คืน 2 วันนะครับ สมาชิกมากันด้วยวันนี้5 คนนะครับ
น้ำไม่ล่มจริง
อันนี้มาถึงแคมป์แรกนะครับ <laughs> พักก่อนพักก่อน
ไม่แตกเลยนะครับ
<laughs> เหงื่อแตกแล้ว
มันจะเพื่อนเลย
เราเจอ อะไรบางอย่างนะครับ ในรอยมือเตือน นี่รอยมือเตือนนะครับ ประมาณ ตัว80 โลนะครับ หมูเตือนหมูเตือนหมูป่านะครับ
ที่เราอยากนะก็กำเป็นนวลตัวชั่วเป็นตัวตื้อ
ซึ่งวันนั้นเราแปลงน้ำต้องนะน้ำพ้นอยู่แปลกกลางกันน้ำน่องน้ำพ้นไหลลบ
ดีว่าขึ้นมาต่างเนี่ยนะ
โอเคไปโอเคแล้วเนาะ โอเคมา
ตัวเลย
อันนี้ตากไอ้ก็อยากตากได้นี่
จากบ้านธรรมดาไอ้นี่มันไม่ใจหนาว่ามันไม่ครบเรื่องที่
ตากขวด มานะ
หนาว่าครบเรื่องนี่โอ้โหมันหัวใจไม่ทุก
อันนี้
ครบเจ็บ
เลี้ยงร่วงขึ้นเลี้ยงตากกันนี่
<laughs>
ก็เปรียบก็แปลกรู้เลย
แปลก
รู้เลยว่าก็ เก่งแป้ง
ธรรมดาโอ้นี่เตะปันนี้ก็ยังเป็นนี่ตาก
ไม่รำคาญนะตัวเยอะเนี่ยตัวที่มันก็ถือว่าบับ
ตัวน้อยตัวน้อยครบแล้ว
โอ้กำลังหยิบโย่ไหม
ไก่ลวกไปเลย
อย่างอุ้ย
โอ้ยกินได้
พวกเตโควิด
ลองเลยดิ ต้ม
ก็กลางกินสักกินมันก็เคยร้อย
ๆอ๋อ กินได้นะครับ
ยาม
ลุยกุยก่อน ปัจจัยไก่โลกอ๋อกินได้
ตัวมา
กวาดแล้วโดนตัวนี้ไม่ติด
ปัจจัยปืนมั้ง
กินเลย
นี่เราเดินข้างน้ำตกแล้วครับผม นี่แหละต้นกำเนิดกอง น้ำตกต้นแปรทอง โอ้โหถึงแล้ว ผลงานคุณทากนะครับ โนนมันอยู่ในรองเท้านี่ นั่น มาดูความร้ายกาจของทากนู่นนะครับ นี่คือ รอยทากที่มันกัดผมนะครับ นี่มาดูบริเวณที่พักก็รอก่อนนะครับคืนนี้ เราจะนอนกันตรงนี้นะครับคืนนี้
ที่เห็น ต้นหญ้ามันลู่ไปแบบนี้นี่แสดงว่าที่นี่ เคยเกิดน้ำป่ามาแล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า มันจะมีเศษใบไม้เศษกิ่งไม้เล็กๆนะครับมาติดอยู่ตาม ต้นไม้ริมตลิ่งเพราะฉะนั้นการที่จะมาเที่ยวน้ำราบเนี่ยสิ่งที่จะต้องระมัดระวังที่สุดก็คือ น้ำป่านี่แหละครับ อันตรายสุดๆเราจะประมาทอะไรไม่ได้เลยนะครับต้องสังเกตกันให้ดีๆนะครับ
นี่คือต้นน้ำลำธารของ พัทลุงนะครับ สายน้ำใหญ่ ของพัทลุงเรานะครับ ที่นี่ก็เรียกว่าน้ำราบนะครับ น้ำราบก็น่าจะเป็นแบบเหมือน อาจจะเป็นพื้นที่ราบก็ได้ ก็เลยเรียกว่าน้ำราบนะครับ ชาวบ้านก็จะนิยมมาตกปลา ปลาพลวงนะครับ ที่บ้านเราเขาเรียกว่าปลาหวดนะครับ ซึ่งเป็นปลาน้ำจืด ชนิดเดียวกับพวกปลาตะเพียน ซึ่งชอบอาศัย เป็นฝูงอยู่ ตามน้ำตก นะครับก็มีไป ทั่วทุกภาคนะครับยกเว้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ไม่มี หายไปไหนกันหมดเลยครับเนี่ย <laughs> ให้สองคู่หนุ่มสาวครับอันนี้กำลังสารวันกับเรื่องตกปลาเอ้ยต้มน้ำ <laughs> อันนี้เราจะมาล่าปลาพลวงกันนะครับ
นั่นได้ลุยก้น ถึงกำแดงนี่
สีผสมอาหาร
นี่ใส่สีผสมอาหารเพื่อให้มันเห็นชัดๆ
คือไม่
อะไรพวกทำแบบย่างกัน แต่ตากลางดา
โอ้ช่วยช่วยร่วมช่วยช่วยช่วยร่วม แต่เด็กของเราตกไม่เป็นเขาก็ตกเป็นเลย ตกปลาโตก็ตกเลย
เล่นปลา
เอา
ตัวอะไรพี่เนี่ยมันต้องอยู่
เบ้นปลา ป้าก็ได้นี่
รู้แล้วเนี่ย
เออ ไอ้หมอกันหมด เอาพี่ได้นี่
มือแดงเลยอ่ะ นี่ก็ได้เกลือนะ ตกถึงไอ้เกลือนัว
ไม่ตรง
ขวดเทียมไหมนะเกลือ
ได้ว่าเตรียมนี่ดวง
อ๋อ
อืม
Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long.
อันนี้กับข้าวแกง
I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. You know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love. You don't need to be certain, you don't need to be lonely, you don't need to be hurting. 'Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry, I don't wanna think every night about how we've been so blind. So sad I've waited till it's too late. No rest for lovers who are undetermined. I just wanna be certain, I don't wanna waste all our time wondering if.